สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะสุจะมาสอนวิธีประกอบพวงกุหลาบนะคะ วันนี้เราจะไม่ถักนะคะ จะมาสอนวิธีประกอบพวงกุหลาบกันนะคะ วันนี้จะมีอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ก็คือ 1 ดอกกุหลาบนะคะ ที่เราจะต้องมีอยู่แล้วเนาะ ดอกกุหลาบนี้นะคะ สุจะใช้ไหมละมุน 20 ถักนะคะ ก็ใช้เหมือนถ้าเราใช้สีแดงนะคะก็ใช้สีเหลืองโทษทีนะคะ ก็ใช้ไหมละมุนสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็คือสีแดงนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาโชว์สีเหลืองนะคะ อุปกรณ์คือดอกกุหลาบที่ถักเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมีคลิปอยู่ก่อนหน้าแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะคะ วันนี้สุจะไม่ถักให้ดูนะคะ แค่มาประกอบให้ดูกันนะคะ แล้วก็ดอกเล็กนะคะ 3 ดอกนะ ดอกเล็ก 3 ดอกนะคะ อันนี้ก็มีคลิปอยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านะ ย้อนกลับไปดูกันได้เลย แล้วก็กลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงตัวนี้สุจะใช้ตัว 3 กลีบนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ 5 กลีบก็ได้เหมือนกันนะคะ กลีบเลี้ยงทั้งหมดใช้ 5 ชิ้นนะคะ ดอกเล็กใช้ 3 ดอกนะคะ แล้วก็ใบนะคะ ทุกอย่างนะคะที่สุมีนะคะ มันมีคลิปทั้งหมดแล้วนะคะ คลิปจะอยู่ก่อนหน้าทุกตัวนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋ากระจูดวันนี้นะคะ สุนำมาให้ดูนะ คือตัวนี้เลยนะคะ ไม่ทราบว่าชัดไหมแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่คือเราจะต้องมีเลยเนาะ โอเคนะคะ แล้วก็ ตัว โซ่นะคะ เส้นหนึ่งยาว 70 นะคะ ยาว70นะคะ 1 เส้น แล้วก็ยาว 25 3 เส้นนะคะ เพื่อนๆนะ ใช้ยาว 25 3 เส้นนะคะ แล้วก็ 70 1 เส้นนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็ปืนกาวขาดไม่ได้นะคะ ปืนกาวนี่คือต้องใช้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นี่มันจะเย็บยากนะคะ เรา เย็บได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครจะเย็บแต่ว่าสุจะใช้ปืนกาวนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ สิ่งที่ต้องมีเลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันได้เลยนะคะ สุจะเริ่มจากการ ทำดอกเล็กก่อนนะคะ วันนี้เข็มโครเชต์ใครจะใช้เบอร์ไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ถักนะ สุใช้แค่เอามา ตัดออกนะคะ ให้สั้นนิดนึงนะ เพื่อที่จะ ใช้การได้ง่ายนะคะ ตัดส่วนที่ยาวออกมาให้สั้นนิดนึง โอเค ทีนี้นะคะ ให้เสียบ เข็มด้านหลังของดอกนะคะ ขึ้นไปในรูนี้นะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ดึงลงมาอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะ ทำเหมือนกันทั้ง3ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดกาวเขานะคะ ตรงนี้นะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวสุจะติดกาวนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวติดกาวเลยเนาะ ก็ขยับอันนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ ตัดออกอีกนิดหน่อยเนาะ แล้วก็หยดกาวเข้าไปได้เลยค่ะ นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ นิดเดียวมากๆเลยนะคะ ก็รวบอย่างนี้นะคะ ทำให้ดอกมันหุบอ่ะนะ กาวตัวนี้จะแข็งแรงมากนะคะ แน่นเร็ว ทำเหมือนกันทั้ง3ชิ้นนะคะ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยทีนี้ เราก็มาใส่อันนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เวลาใส่ตัวกลีบเลี้ยงนะคะ ให้เราแทงทางด้านหน้าเลยเนาะ ใครจะใช้แบบ3กลีบหรือแบบ5กลีบก็ได้นะคะ สวยเหมือนกันนะ ให้ตรงรูนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็หยดกาวเขานิดหนึ่งนะคะ เพื่อความแข็งแรงตรงนี้เนาะ ด้ายที่เราซ่อนเอาไว้มันจะไม่ได้หลุดออกมานะคะ ทำเหมือนกันทั้ง3ชิ้นเลยนะคะ ทุกแบบนะคะเพื่อนๆนะ มันจะมีคลิปหมดแล้วนะคะ วันนี้สุเลยไม่ถักให้ดูนะคะ แค่มาประกอบให้ดูนะ ให้เพื่อนๆได้นำไปเป็นวิชานะคะ ในการทำมาหากินเนาะ งานฝีมือนะคะ เราสามารถนำไปหารายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะคะ สุบอกเพื่อนๆได้เลยว่า เดือนหนึ่งอะสุได้เยอะเลยนะคะ กับงานฝีมือนะ ยิ่งตัวนี้นะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ เลยนำมาแบ่งปันนะคะ ตัวนี้ออเดอร์เข้าแบบทุกวันก็ว่าได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเริ่มสั่งดอกกับ เพื่อนหลายๆคนเลยนะคะ เพราะถักคนเดียวไม่ทันแล้วเนาะ ตอนนี้เริ่มจะสั่งชิ้นงานของเพื่อนๆมานะคะ ทีนี้เมื่อเราได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ข้างหลังนี้เราก็ตัดออกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเว้นไว้ ตัดอย่างนี้ได้เลย ทีนี้สุจะมาเริ่มติดกาวด้านหลังแล้วนะคะ หลังของดอกแล้วนะ ยิงกาวอย่างนี้เลยนะคะ ยาวเลยนะ เดี๋ยวตรงรอยกาวนี่เราจะปิดด้วยใบนะคะ แล้วก็เริ่มอันแรกก่อนเลยนะคะ วางอันแรกให้ยาวสุดนะ ทีนี้ด้านข้างก็ขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่างนี้นะ ให้เท่ากันนะคะ สองข้างนะ เสร็จแล้วก็ยิงกาวทับเขาอีกทีหนึ่งนะคะ มันจะได้ไม่หลุดเนาะ ลืมเสียบกาว โอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาติดใบนะคะ ส่วนที่เหลือนี่ตัดทิ้งเลยนะคะ ทีนี้ก็เหลือแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราติดใบกันเลยนะคะ วางอย่างนี้นะ ก็ยิงกาวอย่างนี้นะคะ เวลาติดใบนะ เอาด้านหน้าของใบลงนะคะ อย่าเอาด้านหน้าของใบขึ้นนะ ให้ทับลงไปด้านหน้าเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะมาถึง จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ก็หยิบโซ่นะคะตัว 70 ขึ้นมาได้เลยนะคะ โซ่ตัว 70 เราก็จะใช้ขีบเลี้ยง2อันนะคะปิดหัวท้ายของเขานะ แทงจากด้านหลังนะคะ ดึงเชือกนะ ทั้งสองข้างนะคะทำเหมือนกันเลยนะ โอ้โห มีรถมาเบิ้ล เสียงดังนิดนึงนะคะทีนี้ทำเหมือนตอนที่เราติดดอกเลยนะคะ ยิงกาวปิดตรงหัวนะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็รวบนะคะ เพื่อที่จะทำการปิดปลายเชือกนะคะ อย่าให้มันขี้เหร่เนาะ มันจะได้สวยๆ โอเค ทั้งสองด้านเหมือนกันนะคะ ง่ายๆมากๆเลยค่ะ วิธีการเข้าดอกตัวนี้นะ ทีนี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกพวงกุหลาบของเรากลับมาอีกทีนึงนะคะ ยิงกาวเข้าไปตรงนี้เลยนะ อย่างนี้นะคะ 1 สปอตก็พอ ดึงเชือกให้เข้าตรงกลางนะคะ จับตรงกลางกดลงไปตรงที่กาวอยู่นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ กดให้แน่นเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เชือกมันติดแน่นนะคะ เดี๋ยวรอไว้เก็บกาวอีกทีหนึ่งนะคะ แค่นี้เองนะคะ งานพวงกุหลาบง่ายๆมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ยากเลยนะ แล้วเราก็ตัดตกแต่งนิดนึงนะคะ ตัดส่วนที่มันเหลือออกมานะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเวลากาวแห้งปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาเก็บ ช่วงกาวกันนิดนึงนะคะ เพราะกาวตัวนี้มันจะเป็นใยเป็นอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะนิดนึง แค่นี้เองค่ะ พวงกุหลาบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเห็นไหม ง่ายๆนะคะ นี่นะคะ 30 บาทนะคะ สุขายอยู่นะ สุไม่ได้ ถ้าลูกค้าซื้อเยอะๆส่วนมากของสุจะเป็นแม่ค้านะคะ เขาก็จะเอาเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนมากเลยเนาะ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เลยนำมาแบ่งปันนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะได้ไปมีรายได้เสริมกันนะคะ จะได้มีเงินเก็บไว้อีกส่วนหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดกระเป๋ากันดูเลยนะคะ จะมืดๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวติดเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะคะ เราก็ใช้ข้างหลัง2เส้นนี้นะคะ 2เส้นนี้นะ ที่เราทำเอาไว้เนี่ยค่ะ 2ตัวนี้เลยนะคะ ผูกเข้ากับหูกระเป๋าของเราเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ผูกง่ายๆนะคะ แล้วแต่ใครจะผูกยังไงก็ได้นะคะ ให้มันแน่นแค่นั้นเองเนาะ สุดจะผูกเป็นแบบเงื่อนดึงให้ง่ายๆนะคะ ส่วนที่เหลือก็เราปล่อยให้มันอ้อยลงไปในกระเป๋าเลยนะคะ แค่นี้เองเราก็จะได้ นี่นะคะ ที่ห้อยกระเป๋าสวยๆเนาะสำหรับขายนะคะ สวยมากๆไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้แบบนี้เนาะ โอเคนะคะสำหรับใครที่ไม่ทันนะคะก็ย้อนหลังกลับไปดูคลิปได้เลยนะคะส่วนตัวถักทุกชิ้นนะคะมันก็จะมีอยู่ทุกคลิปก่อนหน้าแล้วนะคะให้เพื่อนๆกลับไปดูได้เลยเนาะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้สุก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจะมาแบ่งปันความรู้นะคะแล้วก็งานฝีมือนะคะที่จะสามารถนำมาสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ